สวัสดีค่ะ หมอพึ่งนะคะ สัตวแพทย์ประจำคลินิกหมอหมาหมอแมวนะคะ หลายๆวันที่ผ่านมามีเรื่องที่ทำให้เราจะต้องตื่นตระหนกกันอีกแล้วกับโรคติดต่ออุบัติใหม่นะคะ ที่เราเรียกกันว่าไวรัสเห็บกัดจากประเทศจีนนั่นเอง โรคนี้จะเป็นยังไง แล้วเราคนไทยต้องตื่นตระหนกหรือว่าต้องเป็นกังวลมากแค่ไหน เดี๋ยววันนี้หมอจะเล่าให้ฟังค่ะ สำหรับไอ้เจ้าโรคไวรัสเห็บกัดที่กำลังมีการพูดถึงกันอยู่มากในขณะนี้นะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยเราพบการติดเชื้อครั้งแรกตั้งแต่ปี 2549 แล้วนะคะ ในมณฑลอานฮุยของประเทศจีนนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะพบในกรณีที่เห็บไปกัดกับคนโดยตรง เราก็เลยไม่ได้มีความตื่นตระหนกตกใจมาก แต่เมื่อไม่กี่สัปดาห์ไม่กี่วันที่ผ่านมาเราพบว่า เจ้าโรคนี้เนี่ยน่าจะมีการติดต่อผ่านคนสู่คนได้ผ่านทางเลือดนะคะ ก็เลยมีการกลับมาพูดคุยกัน แล้วก็ ค่อนข้างจะต้องเฝ้าระวังกับ โรคนี้เนื่องจากมีอัตราการตายที่ค่อนข้างสูงนะคะ แต่อย่างที่หมอเกริ่นมาทั้งหมด หมอกำลังจะบอกว่าแม้ว่าโรคนี้จะพบมาหลายปีแล้วก็ตาม แต่มันไม่ได้มีการแพร่ระบาดเยอะ แล้วก็ไม่ได้มีการศึกษามาก จัดเป็นกลุ่มของโรคอุบัติใหม่อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลที่มีเกี่ยวกับโรคนี้เนี่ยก็ยังไม่แน่ชัดและไม่ได้มีมากนักนะคะ แต่หมอก็จะพยายามรวบรวมทั้งข่าว แล้วก็แหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้เนี่ยเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน โดยแหล่งข้อมูลที่หมอรวบรวมมานะคะ มาจากสมาคมโรคติดเชื้อในเด็กแห่งประเทศไทยนะคะ แล้วก็เอาข้อมูลบางส่วนมาจากคลิปของอาจารย์สัตวแพทย์ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วย รวมถึงข่าวเก่าๆข่าวต่างๆของสำนักพิมพ์ต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกับโรคนี้กันเลยค่ะ โรคนี้นะคะมีชื่อโรคยาวๆว่า Severe Fever with Thrombocytopenia Syndrome หรือว่าตัวย่อก็คือ SFTS นะคะ ที่ชื่อโรคมันยังคงยาวแบบนี้เนี่ย เนื่องจากว่ามันยังไม่มีชื่อเฉพาะ เนื่องจากเป็นโรคอุบัติใหม่ เราจึงเอาอาการสำคัญสำคัญในคนเนี่ยมาใช้เป็นชื่อโรค แล้วก็ใช้เป็นชื่อไวรัสด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าเชื้อไวรัสตัวนี้ก็เลยยังเรียกว่าเป็น Severe Fever with Thrombocytopenia Syndrome ไวรัสนะคะ เจ้าไวรัสตัวนี้เนี่ย มันชื่อว่า ฟีโบไวรัสนะคะ อยู่ใน Family ของบัญญาวิลิแดนะคะ ไอตัวเจ้าไวรัสตัวนี้เนี่ยเป็น RNA ไวรัสนะคะ ก็คล้ายๆกับโควิดนะ แต่ว่ามันเป็นคนละกลุ่มกันเลยนะ กลุ่มของโควิดก็เป็นโคโรนาอย่างที่เรารู้กัน นะคะ เราพบการติดเชื้อครั้งแรกนะคะ ทางฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของจีนในมณฑลอันฮุยนะคะ เนื่องจากว่า มีคนที่โดนเห็บกัด หลังจากนั้นเนี่ยเราก็พบอีกทีในปี 2552 ในอีก 6 มณฑลของจีน นะคะ แล้วก็นอกจากเราจะพบผู้ป่วยและก็ผู้เสียชีวิตในประเทศจีนแล้วเนี่ย เราก็ยังพบในประเทศเกาหลีใต้เป็นอันดับ 2 และประเทศญี่ปุ่นเป็นอันดับ 3 นะคะ แล้วก็ข้อมูลของอาจารย์สัตวแพทย์ทางจุฬาก็มีรายงานว่าพบในไต้หวันและก็เวียดนามบ้างเล็กน้อยด้วยนะคะ สำหรับในส่วนของอัตราการเสียชีวิตนะคะ หมอได้ข้อมูลมา จากหลายแหล่งเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเท่ากันนะคะ อัตราการเสียชีวิตที่สมาคมโรคติดต่อในเด็กแห่งประเทศไทยเนี่ยระบุไว้ว่าในปี 2556 ถึง 2559 เนี่ยมี ผู้ป่วยเนี่ย 7,419 รายเสียชีวิต 355 ราย คิดเป็นอัตราการเสียชีวิต 5.3% นะคะ อันนี้หมอเข้าใจว่าน่าจะมีการรวบรวมเฉพาะในประเทศจีนเท่านั้นนะคะ แต่ว่าหลายๆรายงานทั้งในข่าวต่างๆเนี่ยจะมีรายงานอัตราการเสียชีวิต 12-30% เลยทีเดียว อันนี้หมอมองว่าน่าจะรวมในประเทศอื่นๆเข้าไปด้วยนะคะ ในส่วนต่อมาเนี่ย พาหะนำโรคนะคะ พาหะนำโรคของเชื้อไวรัสตัวนี้เนี่ยก็คือเห็บนั่นเอง โดยเห็บที่เป็นพาหะนำโรคตัวนี้ชื่อว่า Haemaphysalis longicornis นะคะ แล้วก็จะมีชื่อสามัญทั่วไปอีกอย่างเช่น Asian Longhorn Tick นะคะ Longhorn Tick Cattle Tick นะคะ โดยที่ไอ้เจ้าเห็บตัวนี้หลายๆคนอย่าไปเหมารวมว่ามันเป็นเห็บชนิดเดียวกันกับที่ติดในสุนัขบ้านเรานะ เห็บตัวนี้เป็นคนละชนิดกับเห็บในสุนัขบ้านเรานะคะ เห็บในสุนัขบ้านเราเนี่ยมีชื่อสปีชีส์ว่า Rhipicephalus sanguineus หรือว่าเราเรียกว่า Brown Dog Tick นะคะ ก็คือเห็บสุนัขสีน้ำตาล ไม่ใช่เห็บชนิดเดียวกันนะคะ อย่าเพิ่งตื่นตระหนก ซึ่งไอ้เจ้าเห็บพาหะที่ชื่อว่า Haemaphysalis longicornis ตัวนี้เนี่ย ยังไม่มีรายงานการพบในประเทศไทยนะคะ จนถึงวันนี้ที่หมออัดคลิปนี้อยู่นะ เพราะฉะนั้นในสุนัขและแมวของบ้านเรานะคะ ยังไม่ได้นำเชื้อตัวนี้ในปัจจุบันนะคะ การติดต่อเนี่ยค่ะ เจ้าเห็บตัวนี้เนี่ยมันจะถ่ายทอดเชื้อสู่ลูกมันได้นะคะ แล้วลูกมันเนี่ยก็มันจะต้องมีการลอกคราบเป็นเห็บในแต่ละระยะ มันก็มีการส่งเชื้อถ่ายทอดไปสู่แต่ละระยะต่างๆของเห็บจนกลายเป็นตัวเต็มวัยได้อีก เชื้อมันก็เลยวนอยู่ในวงจรของเห็บ แล้วก็ไปอยู่ในสัตว์รังโรคได้ด้วยนะคะ สำหรับสัตว์รังโรคนะคะ ก็คือสัตว์ที่สามารถจะรับเชื้อตัวนี้เข้ามาเก็บไว้ในตัวเองได้ แต่ว่าไม่ได้แสดงอาการนะคะ ก็จะมีแพะแกะ หมู วัว ควาย สุนัข ไก่ หนูและสัตว์ป่าชนิดต่างๆนะคะ แต่ว่ายังไม่มีรายงานว่าไอ้เจ้าเชื้อไวรัส SFTS ตัวนี้เนี่ยมันก่อโรคในสัตว์ นะคะ เรามาที่อาการของโรคในคนกันบ้างดีกว่านะคะ อาการในคนเนี่ยที่ปรากฏหลักๆเลยก็จะสัมพันธ์กับชื่อโรคนะคะ Severe Fever with Thrombocytopenia Syndrome นะคะ Severe Fever ก็คือมีไข้สูงมากนะคะ with ร่วมกับ Thrombocytopenia ก็คือเกล็ดเลือดต่ำนะคะ ก็ไอตัวอาการของโรคนี้หลักๆก็จะมีไข้สูง รวมกับการที่มีการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ถ่ายเหลว อาเจียนนะคะ แล้วก็ถ้าตรวจทางห้องปฏิบัติการเราก็จะพบภาวะของเกล็ดเลือดที่ต่ำ ร่วมกับบางทีก็มีเม็ดเลือดขาวต่ำ แล้วก็มีตัวของค่าตับสูงมากขึ้นนะคะ อาการที่แสดงออกเนี่ยก็ใกล้เคียงกับไข้เลือดออกในคนเหมือนกัน นอกจากนี้ก็มีอาการทางระบบประสาทด้วยนะคะ โดยอาการเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 ระยะนะคะ ระยะแรกเราเรียกว่าระยะไข้นะคะ ระยะไข้เนี่ยจะมีอยู่ในช่วง 5-11 วันแรกนะคะ ก็อย่างที่เล่าไปจะมีอาการปวดศีรษะอ่อนเพลียต่อมน้ำเหลืองโต มีเบื่ออาหาร คลื่นไส้ถ่ายเหลวได้ ระยะที่ 2 ระยะนี้เนี่ย กินระยะเวลาค่อนข้างนานนิดนึงนะคะ ตั้งแต่ 7 ถึง 14 วัน โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 5 ของการแสดงอาการนะคะ โดยเราจะพบว่าเป็น multi organ failure นะคะ ก็คืออวัยวะในร่างกายหลายๆระบบเนี่ยล้มเหลวนะคะ ก็อย่างเช่นตับหัวใจปอดไตมีอาการเลือดออกนะคะ แล้วก็มีความผิดปกติของระบบประสาทได้นะคะ ในบางรายก็มีการชักได้นะคะ แล้วก็เรามักจะพบภาวะของ ค่าเลือดต่างๆที่ผิดปกติไปค่อนข้างเยอะทั้งค่าตับที่สูงขึ้นนะคะ แล้วก็ ตัวของเอนไซม์จากตับอ่อนก็สูงขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ ผู้ป่วยที่เสียชีวิตส่วนใหญ่มักจะเสียชีวิตในระยะที่ 2 ก็คือ multi organ failure นั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าสามารถได้รับการรักษาประคับประคองอาการจนผ่านพ้นระยะที่ 2 มาถึงระยะที่ 3 เรียกว่าระยะฟื้นตัวนะคะ ระยะฟื้นตัวเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 19 ของโรค แล้วก็อาการจะดีขึ้นตามลำดับนะคะ ถ้าเกิดว่า พ้นจากระยะนี้ไปเนี่ย ก็จะกลับสู่ค่าปกตินะคะ ไอตัวค่าเลือดต่างๆที่ผิดปกติ มันจะกลับเข้าสู่ค่าปกติในราวๆประมาณ 3-4 สัปดาห์แล้วผู้ป่วยก็จะหายนะคะ สำหรับการตรวจวินิจฉัยโรค SFTS เนี่ยนะคะ ก็ทำได้ในห้องปฏิบัติการทั้งการแยกเชื้อไวรัสนะคะ แล้วก็การตรวจ RT-PCR นะคะ คล้ายๆการตรวจของ เจ้า COVID-19 นอกจากนี้ก็มีการตรวจภูมิคุ้มกันได้ด้วยนะคะสำหรับการรักษานะคะ ก็หลายๆแหล่งข้อมูลบอกว่าไม่มียาที่รักษาเฉพาะเป็นการรักษาประคองอาการนะคะ ได้ยินอย่างนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ เหมือนกับโรคไวรัสในสัตว์ที่หมอพูดไปหลายๆโรคเลยเนาะว่าต้องรักษาประคองอาการนะคะ อันนี้ไวรัสที่ติดคนก็ต้องรักษาประคองอาการเช่นกัน แต่ว่ามีแหล่งข้อมูลหนึ่งนะคะ เป็น Facebook ของ Biotech เนี่ยให้ข้อมูลว่ามีตัวยาที่ชื่อไลบาไวริน ซึ่งไอ้เจ้ายาไลบาไวรินตัวนี้นะคะ ก็เขาบอกว่ามีข้อมูลว่าน่าจะมีประสิทธิภาพในการรักษาได้นะคะสำหรับต่อมาเรื่องของการป้องกัน ก็ทำได้แค่เพียงหลีกเลี่ยงไม่ให้โดนเห็บกัดเท่านั้นนะคะ แล้วก็ ยังไม่มีวัคซีนในการป้องกันตัว ของไวรัสตัวนี้นะคะ แล้วทำไมหมอจะต้องมาพูดถึงไอ้เจ้าไวรัสตัวนี้ด้วย ถ้าเกิดว่ามันติดผ่านเห็บที่ยัง ไม่ได้มีในประเทศไทยกัดนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันมีข่าวอยู่2ข่าวนะคะ ข่าวที่ล่าสุดก็คือเขามีรายงานว่า คนที่อยู่ในบ้านเดียวกับผู้ป่วยนะคะ ก็พบว่ามีการติดเชื้อได้ เพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ว่าโรคนี้มันติดต่อผ่านทางคนสู่คน โดยเขาให้ข้อมูลว่ามันมีการติดต่อผ่านทางเลือดของผู้ป่วย เนื่องจากว่า มันมีอาการคล้ายภาวะของไข้เลือดออกนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ป่วยก็จะมี เลือดออกมาจากร่างกาย แล้วก็ทำให้ติดต่อผ่านไปสู่ผู้อื่นได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ผู้ที่มีความรู้ทางด้านสาธารณสุขเนี่ยก็ให้ข้อมูลกันว่ามันมีอัตราการตายค่อนข้างสูงก็จริง แต่ว่าในเรื่องของโอกาสที่จะแพร่ระบาดรุนแรง ถ้าเทียบกับ COVID-19 นั้นก็อาจจะไม่ได้มีการแพร่ระบาดรุนแรงแล้วก็รวดเร็วเหมือน COVID-19 เพราะว่า พบว่ามันมีการติดต่อกันผ่านทางการสัมผัสเลือดของผู้ป่วย แต่ว่ายังไม่ได้มีการติดต่อผ่านทางทางเดินหายใจ หรือว่าอย่างอื่นที่มันจะทำให้มีการแพร่กระจายรุนแรงรวดเร็ว นะคะ สำหรับอีกข่าวหนึ่งนะคะ ก็คือในปี 2560 นะคะ มีผู้หญิงสูงวัยชาวญี่ปุ่นอายุ 51 ปีเสียชีวิตจากการติดเชื้อ SFTS ตัวนี้เหมือนกัน โดยประวัติก่อนหน้านี้ก็คือ ผู้หญิงรายนั้นเนี่ยไปอุ้มสัมผัสแมวจรแล้วก็โดนแมวจรกัดนะคะ ตอนนั้นก็มีการตื่นตระหนกกัน1ครั้งแล้ว เพราะว่าเราเข้าใจว่ามีการติดต่อโรคนี้จากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ซึ่งก็คือแมวนั่นเองผ่านมาสู่คนได้ โดยไม่ต้องโดนเห็บกัดนะคะผู้เสียชีวิตคนนี้เนี่ย ไปชันสูตรศพเราก็ไม่พบว่ามีร่องรอยการถูกเห็บกัดนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีเชื้อจากแมว แล้วก็กัดคน แล้วก็ทำให้คนคนนั้นเนี่ยติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตได้ แต่หมอบอกก่อนว่าจากตามรายงานข่าวนะคะ ที่หมอเอาข่าวมาจะเป็นของ bbc.com นะคะ ไม่ได้มีการรายงานว่ามีการจับแมวตัวนั้นเนี่ยไปตรวจหาเชื้อว่าตกลงแล้วแมวตัวนั้นมีเชื้อ SFTS หรือเปล่า แต่ เขาบอกแค่ว่า ผู้เสียชีวิตมีเชื้อ SFTS เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยใช้คำว่าน่าจะนะคะ แพทย์ก็สันนิษฐานว่าน่าจะ มีการติดเชื้อจากแมว แต่ก็ยังไม่มีการ confirm ใดๆแน่นอนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะแตกต่างจากปกตินิดนึงนะคะ ที่หมอเอาโรคสัตว์สู่คนมาเล่าให้ฟังเนาะก็สำหรับข้อมูลที่หมอเล่าให้ฟังเนี่ยหมอรวบรวมข้อมูลที่มันมีมาก่อนวันที่ 10 สิงหาคม 2563 ที่หมออัดคลิปนะคะ ถ้าเกิดว่าต่อไปจากวันนี้เนี่ยมีการศึกษาเพิ่มเติม หรือว่าค้นพบอะไรเพิ่มเติมเนี่ยข้อมูลในวันนี้ที่หมอเล่าก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปได้นะคะ อย่ายึดติดกับข้อมูลนะ เพราะว่าโรคนี้มันเป็นโรคอุบัติใหม่เนาะแล้วก็ถ้าใครคิดว่าข้อมูลเรื่องนี้มันเป็นประโยชน์ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ให้หมอนิดนึง แล้วใครที่ยังไม่ได้กดติดตามหมอหมาหมอแมว Channel หมอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะคะ วันนี้หมอไปก่อนแล้วเราพบกันใน EP หน้า EP ถัดไปนะ บ๊ายบาย